นามัยทางจิตอย่างเพียงพอ ส่วนปัจจัยที่แปด ในวันนี้ก็คือ ความมีอาหารใจ หล่อเลี้ยงอย่างเพียงพอ ฝ่ายจิต ต้องการ ปัญหาหล่อเลี้ยงอย่างนี้ ในวันนี้เราก็มาถึงปัญหาที่แปด สำหรับหล่อเลี้ยงจิต มีหัวข้อว่า ความมีอาหารใจ หล่อเลี้ยงอย่างเพียงพอ สำหรับอาหารใจในที่นี้ระบุไปยังสิ่งที่เราเรียกกันว่าบุญ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็จะพูดว่า ความมีบุญหล่อเลี้ยงอย่างเพียงพอ แล้วก็จะพูดต่อไปอีกจนกว่าจะหมด ภาคนี้ ด้วยเรื่องปัจจัย ทางฝ่ายจิต เรื่องทั้งหมดนี้จึงได้ชื่อว่าปัญหา แห่งมนุษยภาพ ที่เกี่ยวกับปัจจัย มนุษย์เรามีปัญหาหลายอย่าง แต่ปัญหาที่เกี่ยวกับปัจจัยแล้วมันก็มีอยู่อย่างนี้ คือทางฝ่ายกายถือกันว่ามีอยู่สี่อย่างทางฝ่ายจิตนั้น ไม่ได้พูดกันว่าอย่างแน่นอน อาตมาก็เลือกเอามาพูดตามที่เห็นว่าควรจะเอามาพูดสักเท่าไรหรืออย่างไร ในวันนี้ก็จะพูดถึงปัจจัยที่แปด ซึ่งเป็นปัจจัยสำหรับ บำรุงในฝ่าย จิตใจ ฝ่ายจิตใจต้องการอาหาร อาหาร ประเภทจิตใจ ฝ่ายร่างกายก็ต้องการอาหาร ฝ่ายร่างกายประเภทร่างกาย เมื่อได้ถูกต้องทั้งสองฝ่ายจึงจะมีความเป็นมนุษย์ที่หมดปัญหา ตลอดที่ยังไม่ได้ครบถ้วนก็เรียกว่ายังเป็นปัญหา คือความเป็นมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์ไม่เป็นที่น่าพอใจเลย ทบทวนที่แล้วมานิดหน่อยก็ว่าส่วนร่างกาย นั้นแตกแตกต่างจากส่วนจิตใจ ส่วนร่างกาย มันเป็นโครงสร้างภายนอก เป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งจิตใจ คุ้มครอง ให้เรื่องทางฝ่ายจิตใจ ได้เป็นไปโดยสะดวก หรือปลอดภัย นี่ส่วนโครงสร้างภายนอกเป็นอย่างนี้ ตลอดถึงเป็นส่วนที่จะเคลื่อนไหว ในทางฝ่าย ร่างกาย นี่ส่วนจิตหรือทางด้านฝ่ายจิตนั่น จะต้องแยกออกเป็นสองอย่างคือฝ่ายจิต และฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายจิตคือเรื่องคิดนึกสพัฒสมรรถภาพแห่งการคิดการนึก เป็นเรื่องของจิต ส่วนวิญญาณนั่นเป็นเรื่องความรู้และสติปัญญา ฝ่ายจิต เล็งถึงในส่วนที่มันจะเป็นตัว คิดนึกยืนโรงอยู่สำหรับคิดนึก ส่วนสติปัญญานั้นเป็น อีกส่วนหนึ่ง แม้จะอาศัยจิตอยู่ เราก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นจิต เรียกกันไปทีก่อนว่าเป็นเรื่องทางวิญญาณ เรื่องทางวิญญาณจึงเป็นสมบัติสูงสุดของมนุษย์เรา มีการรับหน้าที่ที่สำคัญที่สุด ของชีวิต เรื่องจิตกับเรื่องวิญญาณนี่เอามาเรียกรวมกันเสียว่า เรื่องฝ่ายใจ เราเลยได้เรื่องสองเรื่องคือเรื่องฝ่ายกาย และเรื่องฝ่ายใจ เรียกเป็นบาลีหน่อยก็เรียกว่าเรื่อง